สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนันก็จะมาบอกต่อนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้สาวๆหน้าเรียวเป็นรูปไข่นะคะ นั่นก็คือ Miss Egg นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยนันทดลองใช้มาประมาณสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เห็นผลจริงค่ะ ก็เลยนำมาบอกต่อนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ บางทีเราแบบทำงานเนอะยุ่งๆ บางทีก็ไม่มีเวลาที่จะไปคลินิกเสริมความงามต่างๆนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ ทำเป็นประจำนะคะ ต่อเนื่องมันเห็นผลดีแน่นอน confirm เลยค่ะ เพราะว่านั้นใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เราใช้กับครีมเราที่ใช้เป็นประจำเลยนะคะ อย่างนั้นก็จะ ใช้กับครีมนั้นที่ใช้เป็นประจำนะ เอาครีมเราแปะที่หน้า แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ กดเปิด เปิดปุ๊บเราก็ ใช้มันไปเลย แล้วก็ มันก็จะมีความร้อนขึ้นมานะคะ สี่สิบสอง องศา ตัวนี้นะคะ มันจะมีความร้อนขึ้นมา สี่สิบสอง องศาค่ะ เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเรานะคะ แล้วพอเราใช้ไปสักพักหนึ่ง ไอตัวระบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นระบบสั่นโดยอัตโนมัติ เพื่อกระตุ้น ทำให้หน้าเรากระชับนะคะ อ่า ใช้ไปสักพักเนี่ย เดี๋ยวมันจะ เปลี่ยนเป็นระบบสั่นไปเองเลย ระบบสั่นเนี่ยก็จะทำให้ ริ้วรอยเราน้อยลงค่ะ แล้วก็เนี่ยสั่นละสั่นละได้ยินไหม เออไม่ได้ยิน มันสั่นมันสั่นมันสั่น นวดนวดนวดไปถูกเป็นแนวแบบนี้นะ หน้าเราจะได้ตึงหน้าเรียวเป็นรูปไข่ แล้วพอมันสั่นปุ๊บ เราใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ เครื่องมันก็จะดับไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ทีนี้เครื่องมันก็ดับไปแล้วนะคะ ใครอยากหน้าเรียวรูปไข่นะคะ ใช้ Miss A ค่ะ หน้าเรียวรูปไข่แน่นอนค่ะ ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ดีมากๆ บ๊ายบาย